สาวพม่าใจเด็ด อัดคลิปต่อว่ามินอองไลน์งานนี้เล่นเอาชาวโซเชียลทั้งไทยทั้งพม่าเข้าไปคอมเมนต์กันครับทุกคนครับเรื่องราวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาฟัง เสียงจากปากของชาวพม่าครับ สาวพม่ารายหนึ่งนะครับได้อัดคลิปพูดถึง รัฐบาล ของตัวเองนะครับนั่นก็คือท่านมินอองไลน์ท่านเผด็จการนะครับที่ ชอบทำร้ายประชาชนนะครับทุกคนหลังจากที่สาวพม่ารายนี้นะครับได้รู้ว่าทางรัฐบาลของประเทศไทยนะครับได้ ให้ มินอองไลน์นะครับเข้าพบนะครับแต่สาวพม่าคนนี้นะครับได้มาอัดคลิปบอกว่า ท่านคะ เขาไม่ใช่นายกของคนพม่าค่ะ นี่ครับทุกคน หลังจากที่ชาวโซเชียลได้เห็น คลิปพวกนี้แล้วชาวโซเชียลทั้งไทยทั้งพม่านะก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนโอ้ยครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาฟัง สาวพม่ารายนี้นะครับเขาได้พูดถึง มินอองไลน์ว่ายังไงกันบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวฟังกันเลยครับ
ท่านคะ ท่านเชิญคนผิดแล้วค่ะ ไอตัวนี้ ไม่ใช่นายกของพวกหนูค่ะ ไม่ใช่นายกของพม่านะคะไอตัวนี้คือฆาตกรค่ะ มันคือฆาตกรนะคะ กลัวท่านจะไม่รู้ นายกของพวกหนู นายกของพม่า คือสองท่านนี้ค่ะ สองท่านนี้คือนายกตัวจริง นายกที่ประชาชนเลือกมานะคะ ไอตัวนั้น มันไม่ได้เป็นนายกยันทางการนะคะไม่มีใครยอมรับมันแล้ว ประเทศพม่าคนพม่าก็ไม่ได้ยอมรับมันค่ะ คนพม่ายอมรับมันคือฆาตกรนะคะ มันฆ่าประชาชนต่อเนื่อง ขนาดหลังจากที่แผ่นดินไหว มันฆ่าประชาชนไม่เว้นสักวันเลยค่ะ จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังใช้เครื่องบิน โจมตีประชาชน
เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนครับหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วนะครับก็ ถึงขั้นเอ่ยปากเลยนะครับว่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวนี่นะครับไม่ใช่นายกของพวกหนูนะคะไม่ใช่นายกของพม่านะคะโอ้โหไอ้ตัวนี้คือฆาตกรค่ะมันคือฆาตกรค่ะ โอ้โหใช้คำพูดแบบนี้เลยดูเอาครับ ประชาชนของ ประชาชนชาวพม่าเนี่ยเขาชอบหรือไม่ชอบฟังจาก การพูดก็รู้แล้วนะครับ นะนี่ก็คือ อ่า เสียงจาก ประชาชนของชาวพม่านะครับถือใจเด็ดมากๆนะครับ ที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับทุกคนก็ ช่วงนี้ กระแสเนี่ย ดังมากๆนะกระแสของมินออนไลน์นะครับทุกคนยิ่งหลังจากที่เข้ามาประเทศไทยด้วยก็มีหนุ่ม ของคนไทยนะครับเข้าไปประท้วงนะครับไปคนเดียวนะครับทุกคนไปประท้วงก็ถือว่าโอ้โห ใจเด็ดมากๆนะครับก็ นี่นะครับทุกคน ใครๆจะอยากได้นะครับ นะ เผด็จการแบบนี้ ระหว่างที่ประเทศตัวเองกำลังตกระกำลำบากประชาชนตกระกำลำบากตัวเองเนี่ยกลับ ไปทำร้ายประชาชนเข็นฆ่าประชาชนของตัวเอง ขณะแผ่นดินไหว คิดดูเอาใครจะเอาไว้ล่ะครับ เออ ใช่ไหม <laughs> สภาพ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วัยรุ่น <laughs> โอเคทุกคนครับมาหลังจากที่ทุกคนได้ฟังคลิปแล้วนะครับก็ เรามาฟังความเห็นของชาวโซเชียลดูนะครับว่าเขามีมุมมองมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่านายกประเทศนี้ก็ไม่ใช่นายกพวกเราเหมือนกันค่ะเราไม่ได้เลือกมานายกของพวกเราคือนายก พิธานายกที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกมาอืม เออ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวพม่าประชาชนพม่านะครับลุกขึ้นสู้เพื่อขับไล่เผด็จการออกไปซะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ พวกเราก็สู้สุดใจเหมือนกันนี่ครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ใช่ครับน้อง น้อง คนพม่าคนนี้พูดถูกใจเลยนะครับคนพม่าควรเอาเป็นตัวอย่าง สู้ไปด้วยกันที่ประเทศไทยก็เหมือนกันนายกคนนี้ก็ไม่ใช่นายก คนประชาชนคนไทยเลือกมาเหมือนกัน ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่านายกที่ตีมึนมากที่สุดก็คือนายกนี่แหละครับเผด็จการทั้งสองคน ไม่ใช่ว่า จะเป็นแต่ประเทศพม่าประเทศไทยก็เหมือนกันได้นายกมาก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน ทุกคน คิดดูเอา ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า จริงๆสงสารประชาชนชาวพม่า ชาวพม่าหลายคนต้องตกที่นั่งลำบากก็เพราะมี รัฐบาลแบบนี้ รัฐบาลคอยแต่จะทำร้ายประชาชน นี่เขาถึงเรียกว่า ฆาตกร ดีแล้วที่น้องพม่าคนนี้ได้ออกมาพูดแบบนี้ชาวพม่าตื่นรู้สักที ความคิดต่อมานะครับ คนนี้นะครับเขาบอกว่า สุดยอดมากสาวพม่าคนนี้ใจเด็ดจริงๆกล้าพูด กล้าประท้วงนี่แหละคือประเทศจะต้องมีคนแบบนี้ประเทศพม่าจะได้เจริญสักทีได้ผู้นำใหม่ๆขึ้นมาแทนที่มินออนไลน์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้นะครับเขาบอกว่า แปลกจริงๆนายกแต่ละประเทศ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามีแต่ประเทศพม่าประเทศไทยก็เหมือนกัน ทำงานก็ไม่เป็น ไม่เป็นทุกอย่างทำงานล่าช้า ไม่รู้จบมาได้ยังไง ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าขอให้ ประชาชนชาวพม่าสู้ๆนะครับ สู้ๆนะคะ พวกเราก็สู้สุดใจเหมือนกัน ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่า คนไทยก็งงเหมือนกัน ทำไมนายกที่ไทย ต้องให้มินออนไลน์เผด็จการที่ เข็นฆ่าประชาชน ต้องเข้าพบด้วย คนไทย เตรียมตัวได้เลยงานนี้เผด็จการทั้งพม่าทั้งประเทศไทย ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าชื่นชม น้องพม่าคนนี้ที่กล้าพูด สุดยอดจริงๆ คนนี้นะครับชาวพม่านะครับเขาก็ได้พูดอีกว่าเขาบอกว่า จริงๆเลย คนพม่า ชาวพม่าไม่มีนายกแบบนี้ไอ้ตัวนี้มันคือสัตว์ประหลาด คุณคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า นายกของฉัน มีสองคนเท่านั้น ส่วนมินออนไลน์มันไม่ใช่นายกของพวกเราพวกเราชาวพม่า ไม่ชอบนายก ที่ชื่อมินออนไลน์ เอาไปทิ้งซะ ผมยินต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่า จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศพม่านะประเทศไทยก็มีเผด็จการเหมือนกันเผด็จการทั้งครอบครัว คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าสู้ๆนะครับชาวพม่าสู้ไปด้วยกันประเทศไทยก็ไม่แตกต่างจากชาวพม่าขอให้ชาวพม่าสู้ๆนี่แหละครับทุกคนเป็นไงบ้างหลังจากที่ทุกคน ได้ ฟัง ความคิดเห็นแล้วนะครับแล้วก็ได้ ฟังจากปากชาวพม่าแล้วนะครับว่าเขามีความคิดยังไงกับมินออนไลน์ นะครับก็ถึงขั้นพูดไอ้ตัวไอ้ตัวนี่เลยนะทุกคนก็ถือว่าเป็น สุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆ โอ้โห หลายคนนะครับของคนไทยที่ได้รู้ว่ามินออนไลน์นะครับ กับรัฐบาลไทยเนี่ยจับมือกันทุกคนหลายคนเนี่ยเข้ามาประณามรัฐบาลนะครับแพทองธารนะครับที่ไปจับมือกับผู้นำเผด็จการทหารเมียนมาฆาตกรมินออนไลน์นะที่เข่นฆ่าประชาชนตนเองแม้แผ่นดิน ยังไหวอยู่ยังทิ้งระเบิดใส่ประชาชนอ่าทุกคน เนี่ย โอ้โห มาคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับคนนี้เขาบอกว่าเหี้ยกับเหี้ยมาเจอกัน <laughs> คนนี้เขาบอกว่าหัวใจที่ไม่มีความเป็นมนุษย์ หวังเพียงแค่จะพบจุดจบ ไม่ให้เหลือ ดี เอ็น เอ คนนี้ คนนี้เขาว่าน่ารังเกียจผีเน่ากับโลงผุ เลวพอกัน ของหญิงคนนี้เขาบอกว่านายกคนนี้กำลังทำลายชาติจงใจให้ต่างด้าวมาเป็นมาเฟียในไทย คาสิโน ลีลาการนอนเป็นไงล่ะ โชว์ขาขาว ผมคิดว่าคนนี้เขาบอกว่านี่แหละพรรคพม่าของแท้ ผมคิดต่อมานะคนนี้เขาว่า มันเอาส่วนไหนคิดนายกไทยฝนตกขี้หูไหลเวรกรรมประเทศไทยจริงๆ ไอดอลเขาคนดีเขาจะคุยกัน <laughs> ผมยินต่อมานะครับตรงนี้เขาว่าใช่ค่ะจับมือเพื่อ เมื่อไรประเทศจะพ้นเวรกรรมเนี่ย จบกันช็อตนี้ ช็อตที่จับมือกันนะครับทุกคน ความจริงต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าไม่ฟังเสียงประชาชน ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการต้นแบบ อิง เผด็จการ ทำไปได้ ความจริงต่อมานะคนนี้ว่าประเทศเกิดภัยพิบัติ แต่เร่งเอาคาสิโนขึ้นสภาเป็นวาระเร่งด่วน <laughs> ความจริงต่อมานะ มันคิดได้ยังไงพวก รัฐบาลใครรู้ช่วยตอบทีนายกกลายเป็นนายก ต้อนรับคนเลวไปแล้วความคิดต่อมานะครับคนนี้ว่าเชิดชูคนใจอำมหิตแบบนี้ ก็ไม่แปลกใจอะไรที่ไม่เคยคิดถึงประชาชน เลย ตัวแม่แห่งความชั่วร้ายกับตัวพ่อ แห่งเผด็จการความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าให้มันมาทำไมประเทศนี้อำมหิตโคตรชั่ว คนนี้เขาบอกว่าคนโฉดจับมือกับนายกเลี่ยงภาษีนายกคนนี้กะนำพาประเทศลงดิ่งขอประนามนายก คนมาประนามเยอะมากนะคนไทยเนี่ยประนามเรื่องแบบนี้เยอะมากนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับเป็นไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ บรรยากาศ ในห้องก็จะประมาณนี้ อู้คือลิงก์เนี่ยอมไง อ่าได้
ท่านคะ ท่านเชิญคนผิดแล้วค่ะ ไอตัวนี้ ไม่ใช่นายกของพวกหนูค่ะ ไม่ใช่นายกของพม่านะคะ ไอตัวนี้คือฆาตกรค่ะ มันคือฆาตกรนะคะ กลัวท่านจะไม่รู้ นายกของพวกหนู นายกของพม่า คือสองท่านนี้ค่ะ สองท่านนี้คือนายกตัวจริง นายกที่ประชาชนเลือกมานะคะ ไอตัวนั้น มันไม่ได้เป็นนายกยันทางการนะคะ ไม่มีใครยอมรับมัน แล้ว ประเทศพม่า คนพม่าก็ไม่ได้ยอมรับมันค่ะ คนพม่ายอมรับมันคือฆาตกรนะคะ มันฆ่าประชาชนต่อเนื่อง ขนาดหลังจากที่แผ่นดินไหว มันฆ่าประชาชนไม่เว้นสักวันเลยค่ะ จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังใช้เครื่องบิน โจมตีประชาชน